ตามจังหวัดอื่นๆก็ยังคงมีค่ะ อย่างในพื้นที่จังหวัดพะเยานะคะ เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้ง โดยเฉพาะนักข่าวก็ได้แหล่งข่าวมาบอกว่า ตึกสตงของพะเยาสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินในพื้นที่ถูกทิ้งร้างมา ทั้งๆที่มีงบประมาณการก่อสร้างกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาทนะคะ เนี่ยหลังเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ ทีมข่าวเราลงพื้นที่ทันทีนะคะ ไปอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดพะเยาค่ะ อยู่ใกล้กับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเมืองพะเยา อยู่ที่ริมถนนพหลโยธินสายเชียงรายนครสวรรค์ อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา โดนทิ้งกลางทาง เหลือแต่อาคารร้างแบบนี้นะคะ ลักษณะอาคารจะเห็นว่าเป็น สาม ชั้น เป็นอาคารที่พักอาศัย สาม ชั้น มีป้อมยาม สอง หลัง สะพาน สอง แห่ง ตามสัญญาจ้างเริ่มตั้งแต่ สิบแปด สิงหาปี หกสี่ ค่ะ กำหนดเสร็จสิ้น สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่จนครบสัญญาแล้วนะคะ ปรากฏว่างานเนี่ยมันไม่คืบเลยค่ะ สาเหตุมันเป็นเพราะอะไร นักข่าวเรานะคะ ก็มีการพยายามสอบถามคุณผู้ชมคะ จากผู้ที่เกี่ยวข้อง ไปสอบถามผู้อำนวยการสตงทราบว่า อาคารสำนักงานสตงสร้างขึ้นด้วยงบกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท ไม่ได้ถูกทิ้งร้าง แต่เป็นการทิ้งงานของผู้รับเหมา เป็นบริษัทรับเหมาของจังหวัดลำปาง ที่ได้งานและได้ดำเนินการก่อสร้างไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นผู้รับเหมาทิ้งงานจนสร้างไม่เสร็จ แล้วก็ทิ้งสรุปว่าร้างหรือไม่ร้าง ตอนแรกท่านบอกว่าไม่ได้ร้าง แต่ถูกผู้รับเหมาเนี่ยเทงานทิ้งงาน
ครับ
แต่สร้างไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นผู้รับเหมาทิ้งงานจนสร้างไม่เสร็จ และทิ้งร้างเป็นภาพปรากฏดังกล่าว
อื
สรุปร้างไหม
ม
ร้างนะคะ
ครับ
เออ แต่ท่านบอกว่าแค่เทแค่เทงาน แค่ทิ้งงาน
อาคือชัด ๆ เลยก็คือไม่เสร็จอะ
เออ ไม่ได้ทิ้งร้าง แต่ตอนท้ายท่านก็ยอมรับว่าทิ้งร้าง อ่ะ ทีนี้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินพะเยาค่ะ มีการดำเนินการกับผู้รับเหมาดังกล่าวไปแล้ว หลังจากนี้ทางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน จะใช้งบประมาณดังกล่าวจัดจ้างผู้รับเหมารายใหม่ เข้าไปดำเนินการสร้างให้แล้วเสร็จอีกต่อไปในอนาคตนะคะ
อะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ตึกสตงในพื้นที่กรุงเทพแล้วท่านผู้ชมคงจะต้องไปตรวจสอบ ไปดูด้วยว่าอาคารสตงในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยมีจุดไหนเนี่ยมีความผิดปกติอะไรยังไงหรือไม่อย่างบริเวณนี้ที่จังหวัดพะเยาก็เป็นกรณีของการสร้างไม่เสร็จ
ค่ะ
แล้วก็ต้องไปดูต่อไปว่าทำไมทิ้งงาน มีการทิ้งงานเกิดขึ้น
อืม
และสรุปจะสร้างเสร็จเมื่อไหร่ท่านผู้ชมครับ
ค่ะ